สวัสดีเช้าวันศุกร์ค่ะทุกคนวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยจ้า อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ เข้าสวนคือเก่าจ้า มื้อนี้ก็สิเข้าสวนไปเก็บผักให้ลูกค้าจ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งผักมาออเดอร์มาถุงละห้าสิบ สิบถุงค่ะทุกคน แล้วก็มีถุงละยี่สิบหนึ่งถุง แล้วก็ผักบุ้งยี่สิบบาทเนาะจ้า เดี๋ยวเราก็สิไปจัดให้ลูกค้าแต่เช้าเนาะค่ะ เหตุผลที่เก็บผักแต่เช้าก็เพราะว่า ถ้าเราเก็บผักแต่เช้าเนาะค่ะ น้องผักมันก็จะกรอบ น้องจะกรอบหวานอร่อยค่ะ เราก็เลยต้องเก็บแต่เช้าเนาะค่ะ ผักเราสิได้งามๆกรอบๆเนาะจ้า เก็บไปก็โอ้ยมีความสุขไปพี่น้องเอ้ย ผักในสวนเราที่จะเก็บมื้อนี้ก็จะมีมินิคอส มีสลัดแก้ว มีกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก เรดโอ๊กนี่บ่หลายเด้อจ้า แล้วก็เรดคอลอนนี่สองสามต้นแหละจ้า ลูกค้าเพิ่นสั่งไว้ก็ออเดอร์ไว้ให้เฉพาะเพิ่นสั่งไว้เนาะจ้า อันเรดโอ๊กกับอันเรดคอลอนนี่น้องมีบ่หลายค่ะ ปลูกบ่ค่อยหลาย แล้วก็ใหญ่ช้าจ้า สีแดงนี่สิใหญ่ช้ากว่าสีเขียวเนาะจ้า กรีนโอ๊กนี่สิใหญ่ไวคักพี่น้อง สลัดแก้วใหญ่ไว มินิคอสนี่ใหญ่ไวจ้า ตระกูลสีเขียวนี่สิใหญ่ไวพี่น้องนี่ เราเก็บมาแล้วเราก็ล้างจ้า ล้างขี้ฝุ่นล้างอิหยังออกนี่ล่ะจ้า บ่บ่แม่นอิหยังเด้จ้า ขี้ฝุ่นจ้า บางทีเราไปส่งลูกค้าจั่งซี้มันก็สิน่าเกลียดเนาะจ้าเนาะ เราก็จุ่มจุ่มน้ำล้างออกแหน่จักหน่อย แต่เราจะบ่ล้างเบิดต้นเนาะจ้า ให้ลูกค้าเพิ่นไปล้างเอาอีกทีหนึ่งเนาะจ้านี่ ก็เก็บแต่เช้าเลยจ้า เก็บมาแล้วก็เอามาไว้ในบ้านเนาะจ้า ผักเรามันสิได้สดสดหวานหวานกรอบกรอบเนาะจ้า นี่ เก็บไปริไปจ้า บ่หลายจ้า ผักรอบนี้บ่หลาย บ่แม่นบ่หลายดอกพี่น้องหลายอยู่แต่ว่าลูกค้า ส่วนมากลูกค้าจะสั่งหลาย ที่จริงแล้วมื้อนี้จะไปตลาดนัดคลองถมประโคนชัยเดะจ้า แต่ว่าบัดนี้ผักเราบ่หลายกัน คันสิไปก็พอกะเทินจั่งซี้แหมจ้า ก็เลยว่าโอ๊ยนัดนี้บ่ได้ไปดอก อันอันที่เหลืออยู่นั่นก็รอเบิ่งก่อนเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ค่ะยังมีผักหลายวันอาทิตย์ก็สิจั่งสิไปจ้า จั่งสิไปตลาดคลองถมเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้วันศุกร์ ที่จริงแล้วจะต้องไปลงคลองถมประโคนชัยค่ะ แต่ว่าบ่ได้ไปจ้ามื้อนี้ นี่ล่ะจ้า เฮ็ดเสร็จแล้วเราก็แพ็กใส่ถุง แพ็กใส่ถุงเสร็จแล้วฮอดเวลาสิไปส่งลูกค้าก็จั่งมามัดอีกทีหนึ่งเนาะจ้า ผักเราจะได้สวยๆงามๆจ้า โลละหนึ่งร้อยบาทค่ะ แต่ว่าที่ให้ลูกค้าไปนะจ้า บ่แม่นโลละหนึ่งร้อยดอกพี่น้อง เกินให้ทุกถุงจ้า บ่แม่นว่าโลหนึ่งก็โลหนึ่งเป๊ะๆเด้อจ้า เกินทุกถุงค่ะ เกินให้จนลูกค้าตกใจเลยล่ะค่ะว่าป๊าดคือให้หลายแท้จั่งซี้นะ ห้าสิบบาทอิหยังคือได้หลายแท้ลูกค้าว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็ช่วยๆกันไปเนาะจ้า เอาแค่พออยู่ได้ค่ะ บ่ได้หวังรวยดอกค่ะ เอาแค่แบบอยู่ได้เนาะค่ะ